ค่ะกระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะหล่อๆนะคะ สี่ประตูด้วยค่ะทุกท่าน ทรงสวยใช้งานได้ดีนะคะ ด้านหลังสามารถบรรทุกได้ค่ะ Isuzu D-max ปี ศูนย์สาม นะคะ คันนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ D-max มือสองนะคะ สภาพสวยงามเกียร์ออโต้ โฟร์วิล เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เทอร์โบค่ะ อัตราการเร่งดีเหยียบพุ่งๆนะคะ ทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ สนใจติดต่อเจ้าของรถนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์ไปตาม ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะคะ เป็นรถมือสองเจ้าของขายเองค่ะทุกท่านไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านนายหน้านะคะ สามพัน ซีซี เทอร์โบนะคะ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ ขับขี่สนุกค่ะ ทรงสวยด้วย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงและควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ